สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา แนะนำตัว แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง สามารถ install ได้ทั้งในระบบที่เป็น Desktop Application แล้วก็ตัว plugin ของ Chrome Web Browser นะครับ ในส่วนของ Linux ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ เป็นลักษณะของ plugin Web Browser เท่านั้นนะตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ เรียกว่า Loom นะครับ เมื่อคืนผมได้เข้าไปดูแล้วปรากฏว่าตัวนี้น่าสนใจก็คือ เอเวลาที่เรา บันทึกภาพการทำงานนะครับบนสกรีน มันจะสามารถเก็บ แล้วก็ process ได้อย่างรวดเร็วนะเข้าใจว่าเป็นการทำงานบนระบบคลาวด์นะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะลองแนะนำการ install เจ้าตัว Loom เนี่ยลงไปในเครื่องของเราก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องเข้าไปที่ loom dot com นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอเว็บไซต์นี้นะ เว็บไซต์นี้ก็ จะ มีการโปรโมทว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้เขาลดราคานะครับ มีการเอาฟีเจอร์ที่ ติด limit ต่างๆเนี่ยออกไป แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะฟรีสำหรับการ ใช้เพื่อการศึกษานะครับ คราวนี้ผมก็ลองเข้าไปเลย get Loom for free พอเข้าไปถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะถูกอขอให้ sign up นะครับด้วย ตัว Gmail ตัวที่ Google Account นะครับ ซึ่งน่าจะใช้ mahidol dot edu ได้นะครับ หรือผมใช้ตัว โอเค ผมจะใช้มีทุกจะมีตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้จะใช้ได้เฉพาะตัว Google นะครับ ซึ่งผมได้ได้ sign up ไปแล้วนะครับ พอเรา sign up ไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้ผมมี Account เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลส่งมาให้เรานะครับ โดยอีเมลนั้นก็จะ เหมือนกับให้เราเนี่ยสามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปเพื่อ install Loom ได้ เดี๋ยวผมจะ โชว์ตัวอย่างอีเมลที่ได้รับนะครับ อลองไปที่ ตัวอีเมลที่ผมได้รับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัว Loom เนี่ยก็จะอีเมลมา เขาก็ say hi อะไรปกตินะครับ แล้วเราก็ไปที่ตัวลิงก์ที่เขาให้มาก็คือตัว install นะครับ พอเข้าไปที่ install ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องตัดสินใจว่าเราจะใช้แพ็กเกจไหน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายหมดเลย ยกเว้นตัวนี้ครับ ตัวแพ็กเกจ Pro เนี่ย เดิมทีเขาจะลดราคาให้เป็นสี่เหรียญต่อเดือนนะครับ แต่เราสามารถที่จะใช้ได้ฟรีโดยเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ครับ free for teacher and student นะครับ กดเข้าไป โอเค Loom Pro for Student and Teacher ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้ใช่ไหม uh, Getting started troubleshoot Loom Pro Getting started with Loom Pro Loom Pro feature ไม่ใช่ Change the plan of pricing to respond COVID nineteen If you sign up โอเค ลองดูนะ Sign up here for free If you are new Loom and plan to use Loom for classwork อ่า โอเคครับ ลองดู sign up ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ sign up with Google กับ sign up with Slack sign up with Google ผมขออนุญาตเปลี่ยน account แล้วกัน เพราะว่าในนี้เนี่ย ผมใส่ผมใส่ไปแล้วในลักษณะของใช้ account ของมหิดลนะครับ ผมลองใช้ตัวนี้ดู แล้วก็ enter password ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม โอเค พอเรา enter เรียบร้อยแล้วมันก็จะมีการเช็คว่าเราได้ใช้ตัว account นี้เพื่อล็อกอินเข้ามาในระบบจริงๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้มือถือเพื่อ confirm ตัวตนก่อนนะครับ โอเค ผมกดมือถือเรียบร้อยแล้ว พอเรา sign up เป็นครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ให้เรารับทราบนะครับ ก็ตามฟอร์มนะครับ ก็ I agree ไปเลย หลังจากที่เรากดยอมรับเงื่อนไขแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการถามว่าเราจะใช้เจ้าตัวซอฟต์แวร์ Loom นี้เพื่ออะไรนะครับ ผมก็คลิกไปที่ for education จากนั้นเขาก็จะให้เลือก step นี้สำคัญนะครับ เขาจะให้เลือกว่าเราจะใช้แบบ Chrome Extension หรือว่า Desktop App ผมใช้ตัว Chrome Extension แล้วมันจะมี limit การใช้งานคือมันจะไปยึดติดอยู่กับเจ้าตัว Chrome Web Browser ของเรานะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้ Linux อย่างที่ผมใช้นะ ผมแนะนำให้ใช้ตัว Desktop Application แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ของ Loom เนี่ยเขาเจอว่าระบบของผมเนี่ยเป็นเป็นเจ้าตัว Linux ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะบังคับให้ผม install ในลักษณะของ Chrome Extension เท่านั้น ก็กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้ว install ในเครื่องของตนเองนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูว่าการทำงานของเจ้าตัว Loom เนี่ยมันสามารถใช้ได้ดีขนาดไหนใน วิดีโอถัดไปขอบคุณมากครับ